เวลาผมพูดถึงเรื่องการบินไทยทีไรเนี่ยผมมีความรู้สึกผูกพันกับบริษัทนี้มากทั้งที่ผมไม่ใช่พนักงานท่านผู้ชมบางท่านคงเคยได้ฟังผมพูดเรื่องการบินไทยจริงๆผมพูดเรื่องการบินไทยมาเป็นสิบปีแล้วนะครับเอากันที่หนักๆหน่อยก็แล้วกันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมพูดเรื่องนี้ยาวมากนะฮะอธิบายที่มาที่ไปของการบินไทยตั้งแต่สมัยยุคแรกเริ่มตั้งมาจนถึงยุคที่กลายเป็นรุ่นที่มันต้องใช้เครื่องบิน Boeing เจ็ดศูนย์เจ็ดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันและผมก็เล่าเรื่องราวต่างๆของการบินไทยให้ฟังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าปีที่แล้วนะในขณะซึ่งไม่มีใครพูดถึงเรื่องการบินไทยเลยวันนี้เนี่ยมีแต่คนพูดถึงเรื่องการบินไทยทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรไม่ว่าจะเป็นคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติไม่ว่าจะเป็นสสพรรคเพื่อไทยหรือไม่ว่าจะเป็นบรรดากูรูผู้รู้ทั้งหลายนะครับซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่พวกเขาพูดกันมาเนี่ยมันซ้ำรอยเดิมที่ผมพูดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วเขาก็ไม่ได้ผูกพันกับการบินไทยเท่าผมผมจะเล่าตำนานอะไรบางอย่างให้ท่านผู้ชมฟังปี สองพันห้าร้อยแปด ตอนนั้นก็เมื่อประมาณ ห้าสิบห้า ปีที่แล้วผมบินไปฮ่องกงเพื่อไปต่อเครื่อง Pan Am Boeing เจ็ดศูนย์เจ็ด ไปศึกษาต่อที่ ยู ซี แอล เอ ที่แคลิฟอร์เนียนะครับผมจำได้ว่าผมนั่งเครื่องการบินไทยไปเป็นตอนนั้นยังเป็นเครื่องเขาเรียกเครื่องไอพ่นคาราเวลมีเครื่องอยู่ตรงท้ายสองตัววันนั้นที่ไปเนี่ยเครื่องมันจะลงที่ฮ่องกงพอดีไต้ฝุ่นมันซาลงแล้วตอนนั้นเกือบจะหมดไปละแต่ไปเจอหางไต้ฝุ่นเจอลมที่แรงพัดเครื่องคาราเวลเนี่ยพลิกตกไปในทะเลนะผมเคยพูดในเรื่องนี้ถ้าท่านผู้ชมบางท่านที่เคยตามผมมาจะจำได้เครื่องหักกลางก็ปรากฏว่าไม่ได้จมกำลังจะจมวันนั้นเนี่ยในเครื่องเนี่ยโกลาหลกันหมดทำอะไรไม่ถูกเกิดอาการช็อกเหยียบหัวคนขึ้นไปแย่งกันออกไปข้างนอกนะพอดีโชคดีนะมันอยู่ตรงริมสมัยก่อนสนามบินไม่ใช่สนามบินปัจจุบันสนามบินไกตักซึ่งก็อยู่ติดทะเลเช่นกันก็มีเรือประมงวิ่งเข้ามาช่วยนะครับข้าวของหายหมดกระป๋องกระเป๋าพาสปอร์ตเงินทองเอาขึ้นไปนะเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจำได้ว่าผมไป พักที่โรงแรมนาธานอยู่บนถนนนาธานฮ่องกงเมื่อ ห้าสิบห้า ปีที่แล้วเป็นฮ่องกงที่มีถนนมีต้นไม้อยู่เต็มถนนถนนยังแคบอยู่นะครับแล้วก็มีร้านเล็กๆน้อยๆน่ารักหมดนะฮะผมจำได้คุณพ่อเนี่ยต้องบินจากกรุงเทพเนี่ยไปฮ่องกงเอาเงินมาให้ผมพาสปอร์ตเล่มใหม่เอาไปให้ผมนั่นคือความผูกพันที่ผมมีต่อการบินไทยนะผมรอดตายมาแล้วก็รอดตายมาอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ถูกยิงอีกสองร้อยนัดนะมันชีวิตผมผ่านการตายมาแล้วสองครั้งครั้งสุดท้ายนี่คงจะไม่ผ่านแล้วเพราะคงจะแก่ตายความผูกพันที่มีต่อการบินไทยนั้นเนี่ยจริงๆผมรู้จักรุ่นน้องๆหลายคนมากซึ่งตอนนี้คำว่ารุ่นน้องนี่นะก็คือรุ่นป้ารุ่นอาไปแล้วเกษียณก็อายุกันหมดแล้วคนพวกนี้เป็นคนที่มีความภาคภูมิใจมากในการที่เขาได้ทำงานการบินไทยเขามีความรู้สึกว่าเวลาเขาทำงานอยู่การบินไทยเนี่ยมันเท่มันเป็นอะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ได้แต่รู้แต่ว่าการบินไทยน่าจะเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของประเทศไทยในยุคนั้นยุคนั้นก็คือหลายสิบปีมาแล้วที่มีแต่คนอยากเข้าไปทำงานที่อยากเข้าไปทำงานเนี่ยก็เพราะว่าโดยอาชีพเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นทั้งกัปตันเป็นทั้งแอร์การบินไทยเป็นสจ๊วตการบินไทยหรือแค่ได้ทำงานการบินไทยแล้วบอกว่าอยู่การบินไทยเนี่ยมันมีศักดิ์ศรีสูงมากท่านผู้ชมครับทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปมันเป็นหลักอนิจจังที่แท้จริงน้องๆของผมที่ตอนนี้เกษียณอายุกันไปแล้วตอนนี้ก็หกสิบกว่ากันแล้วนะฮะอายุน้อยที่สุดก็หกสิบเอ็ด หกสิบสองอายุมากหน่อยก็จะเจ็ดสิบแล้วตอนนี้เวลาพูดถึงการบินไทยและพูดถึงวันเวลานี้น้ำตาเขาจะคลอบางคนทนไม่ไหวถึงกับร้องไห้เพราะเขาทนไม่ได้ที่อะไรก็ตามที่พวกเขาทำมาด้วยชีวิตจิตใจของเขาปลุกปั้นมันขึ้นมาจนกระทั่งเป็นสายการบินท่านผู้ชมรู้ไหมว่ากัปตันการบินไทยเป็นกัปตันที่เก่งอันดับต้นๆของโลกเลยสายการบินการบินไทยเป็นสายการบินแรกท่านผู้ชมสายการบินแรกเลยนะฮะที่มาจากเอเชียแล้วสามารถจะบินลงสนามบินฮีทโรว์ได้สนามบินฮีทโรว์ที่ลอนดอนการบินไทยเป็นเครื่องบินทางเอเชียเครื่องบินสายการบินแรกที่อังกฤษยอมให้บินลงฮีทโรว์เพราะฝีมือของกัปตันการบินไทยถ้าท่านผู้ชมเคยบินไปการบินไทยสมัยที่การบินไทยสมัยที่ฮ่องกงยังใช้สนามบินไกตักอยู่จะต้องบินเข้าเมืองท่านผู้ชมแล้วจะเจอตึกสูงๆตึกหนึ่งพอบินเข้าไปปั๊บจะต้องหักเลยนะ เลี้ยวทันทีเลยให้พ้นตึกและจะถึงจะเห็นสนามบินทุกลำต้องเป็นอย่างนั้นหมดแล้วผมเคยคุยกับตันกัปตันบอกว่าไม่รู้สิสำหรับพวกเขาแล้วเนี่ยเขาชำนาญเรื่องพวกนี้มากนะกัปตันการบินไทยผมผมเล่าอดีตให้ฟังการบินไทยถ้าถามผมไปดูได้ในรายการที่ผมโพสต์ไว้ในคุยทุกเรื่องกับสนธิผมโพสต์เอาไว้ผมพูดว่าผมพูดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านผู้ชมกลับไปฟังก็ยังได้อีกถ้าอยากอยากจะรู้ที่มาที่ไปแล้วเบื้องหน้าเบื้องหลังเพราะวันนี้ผมจะไม่พูดถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังมากแต่ผมจะพูดถึงอนาคตของการบินไทยว่าในความเห็นของผมนั้นมันจะเป็นยังไงบ้างแต่วันนี้ที่ผมเสียใจมากก็คือว่าคนที่ไม่รู้ถึง ความมุมานะความมุ่งมั่นของพนักงานการบินไทยในอดีตที่เขาทุ่มเทชีวิตจิตใจเพื่อองค์กรที่ชื่อการบินไทยนะฮะการบินไทยนะกลับมาวิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างเสียหายทั้งทั้งที่ตัวเองคนพวกนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำให้การบินไทยเจ๊งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดเดียวเขาเป็นพนักงานที่ทุ่มเทและมีความภูมิใจในความเป็นพนักงานการบินไทยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ground ไม่ว่าจะเป็นคนเก็บกระเป๋าสมัยก่อนเขาไม่มี outsource นะฮะยกกระเป๋านะฮะพนักงานทั้งนั้นเลยที่ต้องช่วยกันทำงานหมดแล้วการบริการแน่นอนที่สุดก็จะมีท่านผู้ชมบางท่านหรือบางคนท่านก็บอกว่าเอ้ยการบินไทยยะโสโอหังสนใจเสิร์ฟแต่ฝรั่งอันนี้อาจจะจริงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จริงเขาให้บริการกับคนทั่วไปเท่าเทียมกันอย่าไปเข้าใจผิดเออการบินไทยเนี่ยมีลูกหลานลูกท่านหลานเธอเยอะอันนั้นไม่เถียงก็เช่นเดียวกันกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเช่นเดียวกับการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเช่นเดียวกับการไฟฟ้านครหลวงเหมือนกันสังคมแต่คนพวกนี้พอเขามาอยู่ในส่วน sector บริการหรือที่เขาเรียกว่า service sector คนพวกนี้เขาทำงานเต็มที่